ทำม,ม,ม,มิ่งมันดีกว่าแล้วแล้วมันมีฟิลิชชิ่งที่เหนือกว่าแล้วแต่ไม่มีสปีดเท่านั้น่ที่เร็วมางยังไม่เห็นว่าอะไรเรื่องนะถ้าทุกคนเห็นสายตาเดียวกไไันานี่ก็อพ,อพอๆกัแนแล้ถ้าเบอร์ก้าวนี่เที่กับไอ้ กราฟสปอร์ตเป็นของแท้เลยน้องชายกำปาาั้นท่านไหนที่มายังคงนนั่งยู่ทีอัศจรรย์ของเขาเนาะซึ่งเขาจะมีเป็นนักกีฬาฝ่าเตจินซากลาวสุดใหญ่สุดที่เกี่ยงไปฝ่าะะเตจินซากลาวเพราะขัดเลือดน้องทีวานกำลังจะจัดขึ้นในเดือนอกันยายนที่ใกล้จะมาถึงนี่เนาะและใน,นตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมีเป็นนักกีฬาทีมชาติลาวสุดใหญ่มาเลยคุณสุบออุ้ยมาแบบฟูลทีมเลยเนาะ